สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูไมกี้กับชาบูกำลังกินหรือเล่นต้นไม้ ต้นไม้อันเนี้ยคือเข้าใจผิดมาตลอดเลยค่ะว่าเป็นหญ้าหนวดแมว แต่ว่าเข้าไปศึกษาจริงๆแล้วเขาไม่ใช่หญ้าหนวดแมวค่ะ เขาเรียกว่าตำแยแมว มีสรรพคุณช่วยลดไข้แล้วก็ล้างสารพิษต่างๆค่ะ ก็ก็เอามาให้เขาตลอดเพราะโชคดีอะที่บ้านเราขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ต้องไปหาซื้อค่ะ มีมีอยู่หลายชนิดค่ะที่แมวสามารถกินได้ แต่ตัวเนี้ยตำแยตำแยแมวก็เป็นหนึ่งหนึ่งในเจ็ดชนิดที่แมวสามารถกินได้แล้วเราก็หาได้เองที่บ้าน ทุกครั้งที่เอามาโยนไว้ให้เขาเขาก็จะชอบค่ะเขาจะแทะเล่น แทะเล่นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้กินจริงหรือเล่น <laughs> ก็ไปหาหมอทีไรหมอก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเอามาให้ทีไรเขาก็เขาก็กินเขาก็เล่นกัน ก็ให้เขามีความสุขตามประสาค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย